สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันที่ 13 มิถุนายน 2566 เป็นเสาร์ที่อากาศแจ่มใสพี่น้องท้องฟ้าแจ่มใสบ่เป็นตามีฝนนะพี่น้องตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นกล่าวว่าช่วงนี้ฝนสิขาดช่วงเด้อพี่น้องเด้อฝนสิขาดช่วงกะ ชาวนาเฮานะครับฟังไว้นะพี่น้องเนาะผู้ใดเตรียมการจังใดก็ฟังไว้ ฝนสิขาดช่วงไปโดนเติบเพิ่นว่าพี่น้องหลังจากเกรงมา <laughs> อาทิตย์ที่แล้วเร่งทุกมือพี่น้องช่วงนี้จะขาดแล้วเบิ่งออนซ่อนเขาควายเสยเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นกับบ้านสมหวังชาแนล ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการ ออกเลาะพาพ่อแม่พี่น้องออกชมควายงามที่ตลาดนัดต่างๆพี่น้องก็ซอยกันอีกครั้งหนึงเนาะเพื่อเป็นกำลังใจก็ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับแฟนเพจที่ให้กำลังใจตลอดมาพี่น้องซอยกันคอมเมนต์มาผู้ใดอยากทักทายก็คอมเมนต์มา บอกว่าอยู่ไสนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลอยู่ทางใดแน่เนาะพี่น้องคอมเมนต์มาแน่เด้อพี่น้องออนซ่อนเขาควายทายถ้ำผู้ใดเขาควายผู้ใดเพิ่นผูกไว้พี่น้องงามงามอ่ะไปพายัง
บ่ควายงามเด้อ
นี่บ่
บ่พุ่น
โอ้พุ่นบ่โอ้โอ้นี่
เสือสีน้ำเงิน
โอ้โอ้ครับผมครับ
นี่ก็แม่นนี่ควายน้อยนี่
อันนี้แม่น้อยนี่
แม่น้อยแม่น
โอ้แม่สาวน้อยกับแม่น
หมื่นกว่าบาทจ้ะ
แม่สาวน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
หมื่นกว่าบาทมันบังแม่มันอยู่บ่นี่
แม่นแม่มัน
โอ้แม่มันแต่ว่าเพิ่นแยกเนาะเพิ่นแยกนะแม่สาวน้อยหมื่นเท่าใด
เอา19,000พร้อมส่งไป
19,000พร้อมส่ง มาเบิ่งทางหน้ามันพี่น้องอ่ะมาเบิ่งข้างหน้ามัน เพิ่นแยกแม่19,000พร้อมส่งนี่พี่น้องขาวจอนพรสีสันดีดี
จ้ะตัวแม่เด้อไล่ขึ้นมาขายาวอยู่
เนาะ สูงร้อยกว่า ตัวแม่เนาะ
มันหลังมุกขี้ตม
เพิ่นอยู่ขี้ตมเพิ่นว่าแต่ว่าต้นโตดีพี่น้องสีสันดี19,000เพิ่นเปิดไว้พร้อมส่ง ส่งใส่กระส่งเพิ่นว่า <laughs> ขอให้ซื้อขอให้ซื้อเนาะขอให้ซื้อส่งไปทั่วอีสานเพิ่นละเพิ่นว่า
100โล 100 โล 100โล โอ้ย100โลจ้า
19,000 19,000โอเคไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องควายงามทางพี่น้อง งามสูงต้นโตดีดีพี่น้องเหลืองหุยหุย สูงเท่าไหร่134พี่น้อง134งามอีหลีควายตัวนี้พี่น้องโอ้ยเบิ่งตัวโตเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องป้าโธ่พูดอะ งามท้องบ่
ท้อง7 เดือนครับ
โอ้ยท้อง7 เดือนใส่พอได้ไหม
เบิ่มจูเนียร์
ใส่เบิ่มจูเนียร์โอ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นเนาะโอ้ยเบิ่งท้องข้อตาแต้มแจ่มจำชัดเจนคักหน้าหมอท้อง งามควายเพิ่นพี่น้องต้นโตก็ดีอยู่ในท้องเพิ่นเบิ่มจูเนียร์เด้พี่น้องพอบักใหญ่พอดังพร้อมโอ้ยสุดยอดเลย โอ้ยพี่น้อง งาม พูดอะเบิ่งเต็มโตพี่น้องเบิ่งเต็มโต งาม อันยืนดีๆเอาแมทออกกันนะเสียออกปกมือนี่ ทายเพิ่นโดนแล้วบ่ได้ออกปกจักเถื่อ ครับควายงาม อุ้ยงามอีหลีพี่น้องอ้าวฝากเบอร์โทรบาดนี้
57เด้อครับ
โอ้ราคา57ลืมถามแล้วก็57,000อุ้ยราคาพี่น้องราคาทองเบิ่มจูเนียร์57เอาฝากเบอร์โทรบัดนี้
093
093
925
925
1736
1736ห้อย ออม ทอม โคกเง่าวะ ไส้มุ่น
สายมูลสายมูล
ไส้มุ่นยโสธรห้อยทอมไส้มุ่นทายเพิ่นดูดูมือนี่เสียเอาเพิ่นออกปกยิ้มรอๆครับควายงามๆ57เพิ่นเปิดไว้อุ้ยพี่น้องจะเป็นตอนซ่อนตัวหนึ่ง19,000แม่สาวน้อยทายมาแล้วอยู่ทางพุ่น19,000สองตัวเนาะ
แม่นน้ำกัน
อ้าว น้ำกันเพิ่นว่าเบอร์เดียวกันนี่แหละอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อพี่น้องโอ้ยควายเพิ่นงามอีหลีพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห้อยทอมไส้มูลยโสธรต่อได้ส่งได้เพิ่นว่าขั้นใดราคากันโอเคเลยมันหมานเด้อครับผม อย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอุ้ยทางพี่ เบิ่งพี่น้องทาง มาขออนุญาตเพิ่นตัวนี้ก็งามพี่น้อง งามอยู่แม่สาวบ่นี่แม่สาวโอ้ งามดีพี่น้อง เพิ่นว่าเท่าใดก่อน อุ้ย ราคาเนาะ งามอยู่ <laughs> เพิ่นกำลังสนใจ ราคากับพอฟังพี่น้องฟังเพิ่นเดี๋ยวขออนุญาต
พอเอ็มร้อยเด้อพอเด้อ
เฮ้ยโอ้ยบ่ต้องขอบคุณหลายๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอ็มร้อย เอากินหยังกินกาแฟบ่
บ่กินบ่กินหยังขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> บ่เป็นหยังเอ้าขออนุญาตครับผมเห็นแม่สาวน้อยงามๆหน้าหมอท้องงามๆเบิ่งบักพร้าวเพิ่นกล้องข้อเพิ่นชัดเจนดีๆพี่น้องงามดีต้นโตดี เนาะ สูง นี่เพิ่นกำลังต่อรองสูง120เท่าไหร่
บ่ได้วัดมึงครับ
120เท่าไหร่เอาเซียน
ประมาณ125
125บวกเนาะบวกอยู่ดอกเพิ่นว่าต้นโตดีดีเพิ่นเปิดไว้33เพิ่นให้แล้ว20เท่าไหร่ <laughs>
ให้เพิ่นรอด30,000
ให้เพิ่นหลอด30,000 29กับ33มันบ่ไกลกันตัวละตูดใส่กันเอาเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นมักน้ำอยู่มันงามราคาก็บ่ฟังเนาะ นั่น
มันหลอดก็ได้แต่มันมีแต่ขามแล้ว
ขามแล้วเพิ่นว่า
เอามาขามแล้ว
โอ้ย <laughs> ขามให้กันซะน้อยหนึงเก่าเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นมาจากไส
ไม่จากซ้ายมูล
โอ้ไส้มูลนี่ตัวนี้มาจากไส้มูลเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับทางมีผู้สนใจ
4
084
243
243
4516
4516พี่น้องแม่สาวหน่อยงามงาม33เพิ่นเปิดไว้พอต่อรองของเพิ่นได้พี่น้อง พอต่อรองของเพิ่นอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม เห็นห้อยสาดแบบๆเจ้าไปใส่เหมือนกันเอ้า
ให้ศาสตร์ก็อยู่นี่นะ
เอ้าหมานแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ทักทายกันหมานแล้วบ่ ใครเก็ตโตแล้วโอ้ยจะมาหมานตาเสาเทพหมู่พวก <laughs> เข้าตัวท่าน
ไม่ได้สัมภาษณ์คน
เฮ้ <laughs> เพื่อนฝูงเนี่ยนี่เพื่อนฝูง เพื่อนอยู่บ้านอหย่างก็เฮ้อบ้านน้องสวง น้องสวงหมู่เฮาผู้ใดเนี่ยคือทางนั้นเฮ้อ เอากับขาประจำขาประจำน้ำเล่า
ผู้ใหญ่บ้านยุทธ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านยุทธเนี่ยเพิ่นบ่บอกซื้อจักเทื่อได้แต่ว่าอยู่บ้านน้องสวง
อดีตผู้ใหญ่บ้าน
อันหมู่เฮาผู้ใดเฮืออยู่ทางนั้นเนอะมีอยู่เลยเนาะ
โอ้จำบ่ได้เลยว่ะ
เออเนาะ <laughs> หลายอยู่ เอออ่ะมาแล้วซะบ่คือยังตัวเบา เพิ่นได้มามีแต่ควายงามเด้อแต่เขาโอ้เพิ่นขายแล้วเพิ่นว่าโอ้บ่อ่ะ ไปมันหมานเพื่อน เป็นจังได๋ข้าวน้ำทางพุ่น ว้ายคือกันคือกัน <laughs> เอาไป สวัสดีครับห้อยสอนเพิ่นไปใส่
จ้าไปหา
หมานแล้วบ่อ่ะเอาน้ำเพิ่นนี่ล่ะมา
จ้า
แม่ท้องบ่
จ้าท้อง
ท้อง
มีใบมีหลอด
โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดเอกสารครบเลยพ่อใดเอาขออนุญาตด้วยครับ
จ้า
เบิ้มจูเนียร์ตัวนี่ใส่กับเบิ้มจูเนียร์ไว้พี่น้องนี่ท้องแล้วจักเดือนละครับ
ประมาณ 5-6 เดือนแล้วจ้ะ
โอ้5-6 เดือนนี่พี่น้องเพิ่น อันมันเปิดบ่ได้มันพี่นี่เบิ้มจูเนียร์พี่น้องเบิ้มจูเนียร์
ประมาณ 130
ใส่ไว้130ความสูงเพิ่น5-6 เดือนแล้วพี่น้องท้องอ้างล่างเลยเด้ หน้าหมอท้องชัดเจนวงเขางามพี่น้อง130ไปเบิ่งท้ายมันพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งท้ายนี่ท้ายมันตัน ตันจื้อลือพี่น้อง อ่ะ ท้ายตัน ท้องแล้ว5-6 เดือนใส่เบิ่มจูเนียร์ไว้ใส่พ่อดังไว้เด้พี่น้อง เปิด
ไว้41จ้ะ
41
จ้า
โอ้ย41พี่น้อง
จ้าราคาต่อรอง
ราคาต่อรองได้ส่งได้เด้ตะเกาเพิ่นว่า <laughs> ส่งพร้อมห้อยสอนมุกดาหาร
150โลจ้ะ
150 โลเกือบทั่วอีสานเพิ่นส่งได้ตลอด
จ้า จ้า
โอเคเลย มื้อนี้บ่เห็นหน้าห้อยสอนเห็นแต่แฟนเพิ่น <laughs> 41เอ้า
จ้า
ฝากเบอร์โทรครับบัดนี้
093
093
018
018
6199จ้าสอนมุกดาหารจ้า
6199 สอนมุกดาหาร 41 ผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องบรรยากาศคึกคักแห้ง
จ้า
ครับผม
เอาอีพ่อว่าควาย
สวัสดีครับขออนุญาต เห็นหน้าวานคุ้ยผู <laughs> รอแต่ว่าคุ้ยแม่ดิพี่น้องต้นโตก็ดีพร้อมเด้พูดอ่ะต้นโตเพิ่นแข้งขาเนาะมาคือโพดแต่ขาเพิ่นพี่น้อง ตัน หน้าตาหน้าหมอท้องตาแต้มแจ่มจำชัดเจนอยู่เด้พี่น้องพูดอ่ะตาแต้มดีเปิด
35ครับ
35ว้ายราคาพี่น้อง35แม่สาว พร้อมผสมเอาโอเช่เชื่องเชื่อง บ่ มีเบิดเออเพิ่นมันเชื่องเชื่องสั่งได้โอ้บอกได้โอ้เอลเช่เลยพี่น้อง ควายเอาไปเลี้ยงน่ารักก็ได้เลย มันตนโตมันคือผู้โตผูเนาะมันแปลกๆอยู่ได้ผมว่าโอเค เปิด30
35
35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมาจาก
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์โอ้ยควายงามกาฬสินธุ์พี่น้องเปิดไว้35แม่สาวพร้อมผสมตาแต้มแจ่มจำชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลย อ้าวฝากเบอร์โทรครับผม 099 642 8976 พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมา ต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์ต้นโตดีดีควายหน่อยตัวนี้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้งามเอาขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม สวัสดีครับขออนุญาตเขาเอิ้นเขาอย่างเขาออมเลยเนาะ เขาออมเขาออมออมเงินออมทองเพิ่นว่าหน้าหมอทองแม่บ้านๆทองบ่ครับนี่
ท้องขายลุงไปมั้ง
โอ้ขายลูกแยกลูกออกไปแล้ว เพิ่นแยกลูกออกไปแล้วพี่น้อง นี่
เฮ็ดแล้ว
เขาออมทอง
เดี๋ยวมาให้ดอก
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
25,000
25,000 25,000เพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสฮึ
น่าจะเปลือง
เครื่องในอุบลราชธานี25,000เด้พี่น้องแยกลูกไปไหม เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
089
089
984
984
6022
6022 20 25แม่แยกลูก ลูกหนึ่งท่อนเด้เนาะ ลูกหนึ่งท่อนเด้พี่น้องเอาไปเป็นแม่ของแม่ไข่เป็นตาใจลูกงามอยู่คันเพิ่นใจเพิ่นแยกลูกไปเนาะ
ขายงาม
เอองามขายควายงามเลยเพิ่นว่าโอ้โอเคเลย25ผู้ใดสนใจกับฟ้าวโทรมาต่อรองตามเพิ่นฝากไว้นะครับผมเพิ่นน่าจากเครื่องในเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมโอเค อย่างต่อมาทางเพิ่นขออนุญาตครับ
ครับผม
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกแม่ลูก
เห็นลูกเพิ่นงามงามลูกแม่หรือลูกผู้
ลูกสร้างอุดรลูกครูครับ
ลูกผู้สร้างอุดรนี่พี่น้องมาเบิ่งลูกชายเพิ่น ว้าโทษ ขนเพิ่น เหลื่อมยุบๆพี่น้องลูกสร้างอุดรเนี่ยนั่น เห็นแต่ถ่าย <laughs> พูดอะรออยู่เพิ่นรออยู่เบิ่งหันในถ่ายอยู่งามอยู่นี่แม่เพิ่น ลูกชายงามพี่น้องใจลูกงามงามลูกสร้างอุดรลูกพ่อดัง บักละมาโชว์ความรอนะกำลังส้นอยู่พูดอะกำลังส้นกัน มากหยอกเพิ่นว่าแต่ว่างามพี่น้องตนโตดีดีงามงามอยู่
ครับครูนึงมาฟังเอวอยู่
โคมนี่เปิดเท่าไหร่
35ครับ
ว้าย โคมนี่35ลูกว่าธรรมดาพี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้แม่ก็ใหญ่อยู่เนาะ
ครับ
ดีบ่ดีบ่อนท้องอยู่บ่
มันอยู่กับไว้ฝูไง
โอ้อยู่กับควายผู้ใหญ่บ่แน่เพิ่นว่าเนาะเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าเปิดไว้นั่นนะราคาเนาะ35
35,000
35,000
แม่นครับต่อได้
35,000ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าอ้าวฝากเบอร์โทรหนะครับบัด
080
080
733
733
4506
4506ผู้ใดสนใจก็โทรมาเพิ่นมาจากไสก็ล่ะ
ยโสเขานี่แหละครับ
ยโสเฮานี่ล่ะสนโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
บ้านดอนกอง
บ้านดอนกรองโอ้แถวดอนกรองตำบล
ตำบลหนองเรือ
หนองเรือ หนองเรือ ยโสธรอ่ะขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำเด้อ
ครับ
ครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคึกคักแห้งเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นกำลัง ชมกันพี่น้องเพิ่นกำลังชมควายงามทางนี้ มาเบิ่งควายงาม หน่อยๆได้มามันนี่ งามอยู่พี่น้องทั้งสองตัวตัวนี้ สวัสดีครับ ห้อยน้อยได้มามื้อนี้เป็นจังได แม่สาวสาวอยู่เด้เนาะ
ว่าได้ลูกนึงแล้ว
โอ้ได้ลูกนึงล่ะโอ้ยังสดๆอยู่พี่น้องว่าแม่นแม่สาว สูง130ได้เนาะ130บวกได้ความสูงเพิ่นโดยประมาณเปิดเท่าไหร่เฮือซ้ำนี่
เปิด 24,000
ว้าย24,000พี่น้องแยกลูกไปเด้อเพิ่นแยกลูกได้ลูกนึงแล้วพี่น้องแต่ว่ายังสดๆอยู่เบิ่งต้นโตเพิ่น24,000ได้ราคาควายพี่น้อง ของห้อยเล็กมื้อนี้ได้มานะสูงได้130ได้พี่น้องหน้าตาหน้าหมอทองอยู่24เพิ่นเปิดไว้เนาะ อ้าวฝากเบอร์โทรห้อยน้อยห้อยเล็กเนาะหรือน้อยน้อย
น้อย
ห้อยน้อยกุชุ่มอ้าว
097
097
075
075
7351
7351ผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาเป็นราคาถือพี่น้อง24เพิ่นเปิดไว้24หนึ่งเพิ่นว่า เป็นตาต่อรองเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับครับครับ
มาเบิ่งอีกขออนุญาตตัวนี้ คือตันดีแท้เนาะมันท้องบ่ เอาบ่ทันท้องอยู่อ้าวเชิญครับเชิญ หน้าเพิ่นควายบ้านๆแต่ว่าโตตนโตดีดีพี่น้อง ราคาจังได
24,500ครับ
24,500อีหล่า เป็นตาท้องแท้ต่อรองได้อีกเพิ่นว่า เนาะควายอยู่บ้านเนาะมันบ่แน่เด้แต่ว่าตนโตมันดี สูง125บวกความสูงเพิ่นแต่ว่าโตดีดีพี่น้องตันจือลือ24,500มันเปิดไว้พี่น้อง24,500เบิ่งพี่น้องต้นโตดี เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสฮึ
ยโสเฮาเหรอครับ
ยโสเฮานี่เนาะบ้านหยังฮึ
ด้านกวางครับ
โอ้ดอนกองมานํกันกับหอยเล็ก โอ้ยบ่แม่น โอ้นี่เพิ่นมานํกันครับทางนี้ <laughs> ดอนกองอ้าวฝากเบอร์โทรเนี่ย
065
065 88 93 672 24 500เพิ่นมาจากบ้านดอนกอง ตำบลหนองเรือเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร24 500ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ห้อยหยังล่ะ
หอมครับ
พ่อหอมบ้านดอนกรองขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศอ้าว ตัวสุดท้ายพี่น้องยังปิดคลิปกับควายงามครับเพิ่น ขออนุญาตครับผมขออนุญาตมาปิดคลิปกับควายงามเด้ เล็งใส่เลยเด้ งามพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้ ควายบ้านน้องเป่าบ่ บัดกับพี่
ไว้อัน ขันใหญ่เขาเนี่ย
โอ้บัดขันใหญ่ควายบัดขันใหญ่ อันอยู่บ้านน้องเป่าบ่แม่นบ่เด้อ
บ้านน้องอีฟ้าพุ่น
โอ้บ้านน้องอีฟ้าพุ่นบัดคำเมฆพุ่นโอ้น้องอีฟ้าคำเมฆแต่ว่าควายบัดขันใหญ่ หน้าตาหน้าหมอท้องชัดเจนแม่สาวหน่อยแข้งขาดีดีพี่น้องต้นโตดีมาเบิ่งความสูง120เท่าไหร่125บวกพี่น้องประมาณ125บวกต้นโตดีพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นหางเพิ่นเครื่องเพิ่น เปิดเท่าใดบาทนี่35เนี่ยราคาพี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากบ้านน้องอีฟ้า ตำบล ทุ่งนางโอกเนาะ
ทุ่งแต้ทุ่งแต้
ว่าทุ่งแต่ตำบลเอ้ย บ้านน้องอีฟ้าทุ่งแต่โอ้มันตำบลหลายเนาะแถวนั้นเนาะ <laughs> ตำบลติดกัน ขันใหญ่แน่ทุ่งนางโอกแน่ทุ่งแต่เนาะนี่เนาะตำบลทุ่งแต่บ้านน้องอีฟ้าตำบลทุ่งแต่ อยู่แถวข้ามเมกเลยพี่น้อง ต้นตระกูลสมหวังอยู่ทางคุณละข้ามเมกคุณละ <laughs> อ้าวฝากในเด้อบ้านสมหวังชาแนล35 อ้าวเปิดฝากเบอร์โทรเนี่ย
35ครับ 064
064
362
362
6901
6901พี่น้องผู้ใดสนใจก็
สนใจโทรไป
พอหยัง
พอรัก
พอรักบ้านหนองอีฟ้า35เพิ่นเปิดไว้
ตำหนิบ่มีตำหนิบ่มี
ตำหนิบ่มีหยังประกันเบิดทุกอย่างแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็รีบโทรเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมอ่ะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายก็ได้ประมาณนี้พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้อง คงสิพอแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจตัวก็โทรมาต่อรองกับนายหอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกเทื่อนึงก่อนซื้อก่อนขายกันก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ